เพราะว่าสูตรใครสูตรมันสูตรฉันขายชนะเลิศจ้า เดี๋ยวเฮ็ดสุกี้เขากันนะ ของเธอก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวแม่นบ่
เล็กใส่เลือดไหม
เส้นนี้เส้นเล็กนะคะ เดี๋ยวเฮ็ดไปพร้อมกันเลย
ฮิปปี้เออเป็นสาวฮิปปี้วันนี้ใช่เขาเรียกว่าฮิปปี้
ฮิปปี้จั่งใด ฮิปปี้สมัยตะกี้ถ้าว่าฮิปปี้เนี่ยมันผมยาวดิเก่ง มันก็บ่ได้ผมยาวด้วยล่ะ
เนี่ยสาวฮิปปี้เออ
อ๋อ
สาวฮิปปี้
ทำซุกี้นะคะ
ฮิปปี้โบฮีเมียนวันนี้เป็นสาวโบฮีเมียน
ซื้อไปทั่วทีปเนาะ ซื้อไปทั่วทีปทั่วเดียว
สาวโบฮีเมียน
โบฮีเมียน จะฝ่าลูก ยากๆอยู่ ไฟลุกบึ้มขึ้นนี่เบิดโตเด้อ ก็มีกุ้งกับหมึกปะ เออ กระเทียมนั่นก็คือจะมาให้ใส่หมูพอมันจังเลิศ เขาใส่มันบ่มัน ใส่โลด ใส่หมูพร้อมจ้า มันจังมันดี ถ้าข้าวผัดไม่มีหมูมันไม่มันนะคะ เครื่องทะเล เขาเพิ่มแต่เพียงเครื่องทะเลซื่อๆนะ แต่อันอื่นก็คือใส่ให้ปกติ แต่ว่ามีทะเลเราก็เพิ่มทะเลขึ้น แล้วก็ตีขึ้นแบบว่าราคามันก็ไม่ใช่มันนี้นะคะ ทะเลมันก็50อย่างนี้นะ ค่ะ เฮาผัดข้าวบ่ใส่หมูมันบ่แซ่บดอก จัน เธอแต่งให้อีหลาก่อนนี่เร็วๆ เธอแต่งก๋วยเตี๋ยวให้อีหลาก่อน แต่งก๋วยเตี๋ยวให้อีหลาก่อนนี่เร็วๆ เธอไปจัดเครื่องปรุงไง เครื่องปรุงแล้วก็จัดใส่ถุง บัดที่นี่ฮามากันนะก็มาหัน อุ้ยหอมอ่ะ อ่ะ เร็วๆจัดไว้30 บาท ฮะ ถุงใส่เตะ ใส่ถุงนี้ สุกี้นะจ๊ะ สุกี้เป็นสองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ที่เลสอง สาวที่เบสนะ สาวที่เบส ที่เลสอง
ไม่มีเส้นแก้วด้วยนะ
อ๋อมันไม่
มันจะไม่สุกอ่ะ
สุกมันสุกเป็นอย่างนั้นแหละ
เออ เส้นแก้วนะคะ
จะเป็นจุกรู
เออ ใช่ ก็ใส่ไปเลย เพราะว่าไม่
อุ้ยจริงเหรอ แม่ ลูกค้าก็ได้สองเส้นสิใช่ไหม
เออก็เลิศก็เฮ็ดให้มันเลิศเนาะ มันเลิศน่ะ เส้นแก้วนะคะ มันจะเป็นอีกมิติหนึ่งน่ะ
หนึ่งมิติอีกแล้ว
เออ หนึ่งมิตินะคะ มิติที่ไม่เหมือนใครนะคะ เราต้องทำให้มันเหนือนะคะ อย่าไปทำให้มันใต้นะคะ เราต้องทำให้มันเหนือนะคะ เราต้องทำให้มันเหนือนะ ให้คนได้ พูดหาว่ามันเหนือน่ะ
เออมันเหนือ
อย่ามาว่าเรา drop ตัวเองลงอ่ะ เราไม่ได้ drop ตัวเองลงนะคะ
เออแค่ชุดก็ไม่ดอก
เอ อ ไม่ drop ค่ะ ตอนเอาน้ำจิ้มเข้าไปเลยใช่ไหมลูก ผสมให้ไปเลยนะคะ มันยังแซ่บ
คือว่าดีแต่แม่
แซ่บ ฮ่ามัน เอียงสู
มันว่าหนามาแม่ก็ไม่เสีย
อืม
เท่าไหร่ครับหยิบก่อนว่า เดี๋ยวนะครับ
ฮะ เห็นไหมเนี่ยมันน่ากิน
ใส่40ดิ
เออ
32
เออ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 
แล้วก็มีน้ำด้วยนะครับไปกินน้ำมีเป๊ปซี่ด้วย
เดี๋ยวอวดก่อนจ้ะ
เอามาอวดต่อวันนี้
เห็นไหมวันนี้มีเส้นแก้วนะคะซุกี้มีเส้นแก้วนะคะ
ดูนะครับ
เส้นแก้วอยู่ข้างล่างนะคะ มีไข่วิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ
อืม
อาจารย์ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็จันไปอันเชียงเงินน้ำเพลินเด้อ